ค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์นะคะ วันนี้เรา จะมามอบเพลงสักหนึ่งเพลงนะคะ เป็นเพลงสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเหล่าทหารรั้วของชาติของเรานะคะ ก็ เป็นเพลงส่งกำลังใจไปหาให้กับแนวหน้าของเรานะคะทุกคน นะคะ แอดมินขออนุญาตนะคะ ดูเนื้อไปด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเขียนมากำลังยังไม่เชี่ยวเท่าไหร่นะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาฟังผลงานเพลงกันเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ รวมส่งแรงใจ จากพี่น้องไทย ไปถึงชายแดน มอบแด่ทหารผู้เป็นตัวแทน ปกป้องดินแดนขวัญทองของไทย ผู้เสียสละทุ่มเทรักษาแผ่นดินพื้นใหญ่ สานต่อความเป็นชาติไทย ให้ยืนยงไว้ตราบนานแสนนาน บรรพบุรุษ ร่วมกันหลั่งเลือดเพื่อเสียสละ จนได้มาเป็นสุวรรณภูมิแผ่นดินสยาม เป็นถิ่นกำเนิดวัฒนธรรมที่แสนงดงาม น้ำใจอุดมเลิศล้ำจนได้สมญา สยามเมืองยิ้ม ประเทศไทยขวัญทองดามใหญ่ ของชาวไทยทั้งหลายทหารกล้าต่างพร้อมยอมตายเพื่อรักษาไว้ ซึ่งพื้นแผ่นดิน เพื่อเอกราชแม้ต้องพินาศก็ไม่ประวิงเตรียมพร้อมทุ่มเท ทุกสิ่งเพื่อรักษาดินแดน ทองของไทย ดังเพลงชาติไทยรักสงบแต่รบไม่ขาด พร้อมสู้เพื่อรักษาชาติแม้ชีพพินาศก็ไม่เป็นไร ขอแค่รักษา ไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตยแม้จะต้องทนเป็นทุกข์แค่ไหน จะรักษาไว้ ซึ่งพื้นแผ่นดิน ดังเพลงชาติไทย รักสงบแต่รบไม่ขลาด พร้อมสู้เพื่อรักษาชาติ แม้ชีพพินาศก็ไม่เป็นไร ขอแค่รักษา ไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตย แม้จะต้องทนเป็นทุกข์แค่ไหน จะรักษาไว้ ซึ่งพื้นแผ่นดิน จะไม่ยอมให้ใครรุกราน พร้อมกันต่อต้าน รักษา แผ่น ดิน มอบส่งกำลังใจให้กับ รั้วของชาตินะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่รักชาติทุกคนทุกท่านนะคะ ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะ สำหรับเพลงนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในช่วงต่อไปนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ ส่งกำลังใจให้ทหารแนวหน้าทุกคนนะคะ